โอเค ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมนายเอมม่าไลฟ์2543นะจ๊ะ อยู่กับนาย Wave Emmalive เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาอย่างที่เห็นเลย ต่อจากคลิปที่ผมเปิดกล่อง ปาร์ตี้ E กับ D นะครับ อย่างละ กล่องละ 20 นะครับ กล่อง E 20 กล่อง D 20 นะ ใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว I ไว้ให้มุมขวาจอนะ โอเค อย่างที่พูดเลยว่าคลิปที่แล้วผมได้เกริ่นไว้ว่าตอนท้ายคลิปเนี่ย ผมจะ เปิดแคปซูลอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ซึ่งรอบนี้จัดเต็มทุกแคปซูลครับผม นะฮะ มาเริ่มกันเลย เอากล่องอันแรกก่อนแล้วกัน นี่นะครับผม ตกใจนึกว่า 5,500,000 เปิดประเดิมดีๆ โอเค ได้ไปแล้วนะฮะ มาต่อไปเลย แบบเร็วๆเลย ไม่มัวพร่ำทำเพลง ต่อครับ สักครู่นะครับ ผมขอ เคลียร์แป๊บหนึ่งนะฮะ ที่เยี่ยรถเมย์อ่ะ ต่อกันเลยครับผม เอาเป็นแคปซูลนี้ก่อนแล้วกัน ต่อเลยครับ ยาวๆ โอเค ประมาณนี้นะ อ๋อ แล้วผมเพิ่งซื้อรถคันใหม่มานะ โอเค ไปแต่ลายมันไม่ค่อยสวยหรอก ทิ้ง อ่ะล้อใส่ไปก่อน เปิดต่อแล้วครับผม แคปซูลดำปกตินะจ๊ะ มาเลยจ้ะ บิงโก บิงโก แคปซูลแดงกาวีนะครับผม อ่ะแบตเตอรี่ได้มาแล้วคืนทุน รีท่อ รีท่อ โอเค ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ขอบคุณนะครับผมที่ใครที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Emmalive 2543 นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ กิจกรรมไม่ได้แจกนะครับผมไว้เป็นรอบหน้าๆนะคนที่อยากจะได้ของแจกขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ไว้คลิปหน้าผมจะมาแจกนะครับผม สวัสดีครับ